สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ถึงวงรอบนะใส่ปุ๋ยเคมีให้กับมังคุดนะ สลับกับปุ๋ยคอกรอบที่แล้วใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยขี้ไก่อยู่ในอ่าง <laughs> ตะกี้เปิดน้ำแล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะ กิโลกว่าๆนะครับผมนะก็สลับกันเพื่อให้ต้นมังคุดได้ธาตุอาหารครบนะ <laughs> ก็รอผลผลิตนอกฤดูนอกฤดู ส่วนในฤดูเนี่ยต้นใหญ่ๆนะออก ออกลูกอยู่แต่ไม่ดกเท่าไหร่นะ กำลังเก็บอยู่นะได้วันละร้อยกว่ากิโลนะฮะ อันนี้ก็ใส่ไว้นอกฤดู แต่ว่าจะฤดูไหนก็ได้นะฮะใส่ไว้เพื่อบำรุงต้นให้มันอุดมสมบูรณ์พร้อมที่จะออกดอกออกผลเมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสมนะมังคุดเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพสภาพแวดล้อมนะฝนตกหนักเกินไปเนี่ย ก็ออกยอดแทนออกดอกนะครับผมนะแต่ว่าตัวที่ไม่แปรปรวนก็คือมะพร้าวนะฝนตกแดดออกเธอก็ออกลูกตลอดนะ <laughs> นะฮะมังคุดไม่ออกลูกก็มะพร้าวก็ออกลูกแทนครับผม อันนี้ก็คือชาวสวนนะ two in one ทำหนึ่งให้ได้สองครับผม สวัสดีครับผม